รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัท Dr Variety จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอั๋นภูนาถคุณพลินนะครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำในทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะครับ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับ ที่อั๋นจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสดใสของเด็กตัวเล็กๆ แต่มาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาครับ
เขาแย่งแฟน
อ้าว ไปแย่งกันได้ยังไงอ่ะ
ใช่บอกค่ะน้องมอนั่นแหละแย่งแฟนเขา เฮ้ยอะไรน้องมอแย่งแฟนเขาจริงเหรอ
แล้วแฟนชื่ออะไรอ่ะ แฟนชื่ออะไรอ่ะ
ปั่น ปั่น
อ้าว ปั่นอยู่ห้องไหน
ห้อง 3/1
อ๋อ สวยป่ะ
ห้องเดียวกันเลย
สวยป่ะ
สวย
แล้วปั่นเลือกใครอ่ะตกลง
ยังปั่นบอกว่าตัดสินใจกันเอง
ตัดสินใจกันเองว่าเลือกใคร
แม่มีผีแม่งามมาจับขาหนู แล้วมันก็บอกว่า เขาก็ได้ยินเสียงมาจากข้างนอกอีก เป็นก๊อกแป๊บก๊อกแป๊บ เขาก็เปิดมา มันก็ไม่มีเสียงอะไร เป็นเสียงพ่อ ใจไว้นิ่งช้า ที่พิมพ์พายพ้องงำงอ ให้กระพานใจมีเหงา มาเป็ดบางที่ช่างรัก
จะเป็นทหารเรือ
ทหารเรือทำอะไรบ้าง
ป้องกันโจรที่อยู่ทางทหารเป็นทางเรือทางน้ำ
โตขึ้นอยากเป็นหมอค่ะ
อะไรคะ
เพราะว่าหนูจะได้รักษาคนได้ค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีความฝันกันทั้งนั้นแหละครับ โตขึ้นอยากเป็นนู่น โตขึ้นอยากเป็นนี่สารพัดเหตุผลกันไป ความฝันของเขาบางคนก็เป็นจริง บางคนก็เปลี่ยนแปลงไป ตามวันและเวลาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในวันนี้ พวกเขาฝันอยากเป็นอะไรกันบ้างนะครับ แต่ละคนก็มีแต่ละความฝันซึ่งสำคัญกับพวกเขาเสมอครับ ฝันนี้ก็เช่นกัน เขาแอบกระซิบมานะครับว่าเขาฝันว่าโตขึ้น อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าหนูอยากแต่งตัวสวยๆ แล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ ค่ะ โตขึ้นอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าจะได้แต่งตัวสวยๆ แล้วก็บริการคนอื่นอย่างมีความสุขค่ะ โตขึ้นอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าคุณแม่เคยเป็นแล้วหนูอยากเป็นแบบคุณแม่ค่ะ
และตอนนี้นะครับอันก็พาคุณผู้ชมมาตามหาน้องๆที่เขาฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสกันนะครับที่โรงเรียนจิตรลดาครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าน้องคนไหนเขาฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสและดูซิว่าความฝันของเขาเนี่ย มีแววเป็นจริงหรือเปล่า
ใครที่อยากเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสบ้างยกมือค่ะ งั้นขอเชิญ น้องแสนดีดีกว่านะคะ ผู้หญิงนะคะแสนดี น้องฟ้าค่ะเมื่อกี้น้องฟ้ายกมือก่อนนะคะ ผู้หญิงแล้วก็น้องพลีมค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือน้องอะไรคะ น้องแสนดี แล้วนี่นะคะน้องอะไรคะ น้องฟ้าใสและคนสุดท้าย น้องพลิมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเพื่อนๆนะคะฟังนะคะว่าเพื่อนๆ3คนนี้เนี่ยทำไมถึงประทับใจอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะคนที่หนึ่งเลยดีกว่าน้องแสนดีเพราะอะไรคะลูก
เพราะว่าคุณแม่เคยเป็นแล้วหนูก็อยากเป็นแบบคุณแม่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะเพราะว่าเพื่อนๆมีแรงผลักดันจากตัวคุณแม่เองแล้วเขาก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเหมือนคุณแม่ คนที่สองค่ะน้องฟ้าเพราะอะไรคะลูก น้องฟ้าบอกว่าแอร์โฮสเตสได้ท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆไปต่างประเทศก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้เห็นไหมคะนี่คือความฝันใช่ไหมคะแล้วคนสุดท้ายน้องพลิมค่ะพูดดังๆให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะลูก โอ้โห อาชีพนี้นะคะเขาบอกว่าได้แต่งตัวสวยเรียบร้อยได้ให้บริการคนอื่นวันนี้นะคะพี่รายการตามฝันนะคะจะพาน้องๆไปตามฝันกับอาชีพที่น้องๆอยากเป็น ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ใช่
ดูท่าทางน้องๆแต่ละคนแล้ว มุ่งมั่นจริงจังกันมากๆพร้อมกับการไปตามฝันครับโตขึ้นอยากเป็นแอร์โฮสเตส อันเองก็พร้อมครับที่จะให้บริการแล้วนะครับพาน้องๆไปต่อยอดความฝันกันดีกว่าคุณผู้ชมตามติดไปพร้อมกันเลยครับ
ตามฝันเย้
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปตามติดกันว่าน้องๆจะได้ไปเรียนรู้อะไรกันบ้าง และโตขึ้นเขาจะได้ทำฝันของเขาให้เป็นจริงนะครับกับความฝันที่บอกว่าโตขึ้นอยากเป็นแอร์โฮสเตสครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
เดินซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เอ๊ะเราจะเป็นทหารกันหรือเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกันเดินซ้ายขวาซ้ายกันแบบนี้สวัสดีคุณผู้ชมกันเลยครับสวัสดีครับทางนี้นะ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะมาตามฝันกันของน้องๆเหล่านี้ฮะซึ่งโอ้โหถักเปียรวบตึงกันมาขนาดนี้เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมมากสำหรับความฝันของเขาที่อยากเป็นอะไรกันครับ เสียงดังฟังชัดครับฝันใหญ่นะฮะต้องไปให้ถึงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ให้น้องๆเขาลากกระเป๋าสีชมพูสวยๆแบบนี้แบบแอร์โฮสเตสนะครับเข้าไปข้างในสนามบินก่อนดีกว่าอ่ะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะถ้างั้นเราไปกันเลยลากสวยๆจ้าช้าๆนะไม่ต้องรีบ อันเลยต้องลากด้วยเลยฮะ แต่ของผมกระเป๋าไม่สีชมพูนะ คุณผู้ชมครับตอนนี้แอร์โฮสเตสนะครับตัวน้อยของเราพร้อมแล้วฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปบริการนะฮะภารกิจแรกก่อนเลยนะครับเราจะต้องให้น้องๆเนี่ยซึ่งเตรียมกระเป๋าสีชมพูโลกแตกขนาดนี้มานี่นะฮะเรามาเริ่มต้นที่ภารกิจที่1นะครับลากกระเป๋าให้เหมือนแอร์โฮสเตสโอเค
โอเค
โอเคถ้างั้นเรามาลุยกันเลยพร้อมแล้วค่ะ คนแรกนะคะสาวสวยของเรานะคะ เด็กหญิงพริมค่ะเด็กหญิงพริมสวยพิมพ์ใจนะคะ
แต่ว่าพี่อ่านแก่
อุ้ยตายแล้วว่าโดนว่า ไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสต้องไม่ว่าแบบนี้อ่ะคนที่สองนะคะสวัสดีค่ะ
พี่อ่านแก่
และ
คนแก่
อีกหนึ่งสาวของเราเชิญครับ
แล้วก็คนแก่ของเราด้วยพี่อ่านแล้วคนแก่ของเราด้วย
ฉันไม่น่าพลาดพูดว่าแก่เลยบอกเฮ้ยฉันจำไม่ได้ฉันทำอะไรวะฉันแก่เสร็จเลยเนี่ย คุณผู้ชมครับเรามาภารกิจที่2นะฮะหลังจากที่ภารกิจที่1นะครับสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะฮะพร้อมกันหรือเปล่าคะ ถ้าพร้อมนะคะ วันนี้นะคะเรามีพวงมาลัยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเขาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปตามหานักท่องเที่ยวไปสวัสดีสวยๆแล้วก็เอาพวงมาลัยให้เขา Welcome to Thailand ค่ะ โอเคไหมคะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมนะคะเดี๋ยวเราไปตามล่าหาฝรั่งกันนะคะไปไปไป ไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ นี่ คนนี้ดีไหมนี่พี่เขาสวยด้วยเอาเข้าไปสวัสดีเลยเร็ว
Welcome to Thailand.
ได้ใคร Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. เสร็จแล้ว
เป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เย้ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวน้องๆเขาจะได้ไปขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ไปเจอแอร์โฮสเตสกันแล้วนะครับ ไปดูซิว่าอาชีพที่เขาใฝ่ฝันนะครับ ความฝันของพวกเขาเนี่ยของจริงเลยขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้าง อยากขึ้นเครื่องบินไหม อ่ะงั้นเราไปกันเลย แอบมาดูพี่เข้าห้องน้ำเหรอ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
นี่ดูแต่ละคนนะฮะนั่งเอกเขนกกันอยู่ในที่นั่งชั้นธุรกิจนะจ๊ะหรูหราไฮโซมากๆนะครับ พร้อมหรือยังที่จะเจอกับพี่แอร์โฮสเตสตัวจริงครับ ถ้าว่าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะเรามาพบกับคุณพิชนรีพิเชษศิลป์หรือว่าพี่จูนครับท่าดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ตายแล้วนี่
ฝึกซ้อม
สวยเป๊ะเนียบหัวจรดเท้ามาเลยเห็นไหมทรงผมเกือบได้อยู่นะฮะน้องๆแต่ละคน
ได้กันเลยเหมือนคล้ายๆกันเลยค่ะ
ครับผมนี่ปกติแล้วเนี่ยพี่เขาก็ต้องแต่งตัวแบบนี้มาต้อนรับเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับน้องๆอยากถามอะไรพี่เขาบ้างเจอตัวจริงแล้วเป็นอาชีพในฝันของเรา
เป็นแอร์ถ้าเป็นไม่สวยเป็นแอร์ได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าคนที่เป็นอาชีพเป็นแอร์เนี่ยนะคะคือไม่จำเป็นต้องสวยทุกคนแต่ว่าขอให้เราดูดีมีบุคลิกที่ดูดีแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ
แล้วน้องพิมพ์สวยไหมอ่ะ
น้องพิมพ์สวยไหม
น้องพิมพ์สวยป่ะ
สวยไหมสวยลูกพี่จูน confirm สวยค่ะตอบเลย ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะที่เขาต้องกำหนดความสูงไว้ว่าเพราะว่าเราต้องไว้ช่วยเหลือผู้โดยสารค่ะลักษณะประตูอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะประตูจะใหญ่แล้วเวลาเราช่วยผู้โดยสารปิดของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ค่ะ
อืม อ่ะสมมตินะถ้าพี่อันตัวเตี้ยแค่เนี้ย
อืมปิดไม่ถึงทำยังไงอะ
แล้วพี่อันเป็นแอร์อย่างเงี้ยพี่ก็อุ้ยปิดไม่ถึง
อ๋อใช่ไหมปิดไม่ถึงทำยังไงอะ
ใช่ไหม เราก็ช่วยผู้โดยสารไม่ได้
ใช
ก็จะต้องบอกว่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์ขอพี่อันขี่หลังหน่อยจะปิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวก
่ <laughs>
เพราะฉะนั้นก็ต้องสูงหน่อย
แล้วถ้าตัวดำ
ว้าย
ได้
เด็ก
ทำไมล่ะคะตัวดำตัวขาวไม่เกี่ยวเลยคนเป็นแอร์ดำก็มีค่ะทำไมล่ะทำไมเหรอหนู
ถามเฉยๆ
เออถามเฉยๆโอเค <laughs> มีขำด้วยเพราะว่าเพื่อนถามตัวดำเป็นแอร์ได้ไหม
แอร์โฮสเตสต้องเรียนอะไรบ้างคะ
อ๋อต้องเรียนอะไรบ้างที่จริงแล้วจบสาขาไหนก็ได้นะคะแต่ว่าขอให้เป็นจบปริญญาตรีจบมหาวิทยาลัยค่ะเป็นแอร์โฮสเตสได้อย่างพี่จูนเองพี่จูนก็จบวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแอร์ไหมเอ่ย เกี่ยวเหรอโอเคเกี่ยวก็เกี่ยวโอเคโอเคได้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 
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินผู้โดยสารป่วยบนเครื่องบินเนี่ยจะทำยังไง
โอ้ยเรามีอุปกรณ์ช่วยเหลือค่ะเราจะมีออกซิเจนมีตัวกระตุ้นหัวใจแบบไฟฟ้ามีกล่องยากล่องใหญ่ที่สามารถให้คุณหมอที่อยู่บนเครื่องเนี่ยค่ะสามารถช่วยผู้โดยสารได้
ปฐมพยาบาลได้ไหม
ได้แน่นอนเพราะว่าพี่จูนต้องเรียนการทำ CPR ก็คือการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นในกรณีที่ผู้โดยสารนะคะหยุดหายใจเคยเห็นไหมที่เขาต้องปั๊มหัวใจแล้วก็มีการผายปอดด้วยเคยไหมคะลูกเรือทุกคนต้องได้รับการฝึกมาค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องปฐมพยาบาลและแอบถามแทนน้องๆเขาดีกว่าว่า
ค่ะ
แล้วคุณจูนล่ะครับเคยแบบเจอเหตุการณ์อะไรตื่นเต้นหรือแบบที่เราต้องใช้สิ่งที่เราเรียนมาปฐมพยาบาลผู้โดยสารอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็อย่างเคสของจูนนะคะจูนก็คิดว่าคงเป็นลักษณะคล้ายๆกับนาทีชีวิตค่ะเพราะว่าเจอผู้โดยสารป่วยค่ะตอนนั้นกำลังเดินเช็คในห้องโดยสารธรรมดานะคะเพราะเป็น
ครับ
flight ยาวจากแฟรงก์เฟิร์ตเข้ากรุงเทพ
อืมประเทศเยอรมนีอืม
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เจอผู้โดยสารกำลังนั่งฟุบอยู่หน้าห้องน้ำก็เลยเข้าไปถามผู้โดยสารว่าเออเป็นอะไรค่ะแล้วก็โชคดีที่ผู้โดยสารคนนั้นเป็นโซนที่เราดูแลอยู่
อ๋อเหรอ ครับ
ก็เลยเห็นว่าเขามากับภรรยาที่เป็นคนไทย ก็เลยรีบโทรก็เราก็ต้องมีวิธีการคือต้องเรียกทุกคนมานะคะคือคนนึงก็จะไปนำอุปกรณ์ช่วยชีวิตมาเช่นที่บอกนะคะมี
อืม
AED เครื่องกระตุ้นหัวใจแบบไฟฟ้าออกซิเจนนะคะและคนหนึ่งก็ต้องไปเรียบแจ้งหัวหน้างานส่วนคนที่เหลือก็ต้องรีบมาถามภรรยาเขาว่าสามีเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าพอสืบไปสืบมาก็คือเป็นลักษณะของการช็อกหัวใจช็อกเรียกช็อกน้ำตาลค่ะ
อืม โรคประจำตัว ช็อกน้ำตาล
ช็อกน้ำตาลคือเหมือนกับว่าเป็นผู้โดยสารที่เป็นเบาหวานแล้วเกิดภาวะน้ำตาลต่ำ
อ๋อ อืม
เกิดบนเครื่องแต่ว่าโชคดีที่ว่าภรรยาเขาพกอินซูลินมาด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็แค่ฉีดอินซูลิน
ใช่ก็คือฉีดอินซูลินก็คือดีขึ้นอันนั้นก็คือถือว่าอันนั้นก็นาทีชีวิตค่อนข้างฉุกเฉินสำหรับทุกคนใน
ครับผม อื ม
flight เหมือนกันค่ะ
ครับเพราะว่าการเป็นแอร์โฮสเตสนี่สำคัญมากก็คือความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
คนเจ็บป่วยที่เขาหยุดหายใจบ้างไหม
โอ้ยพี่จูนว่าพี่จูนโชคดีพี่จูนยังไม่เจอเลยค่ะแต่พี่จูนก็ไม่อยากเจอนะคะพี่จูนอยากส่งทุกท่านกลับไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยไม่อยากให้ทุกคนนอนไปอย่างแบบ นั้น
Smooth as silk
ไม่อยากเลยค่ะ
อื
แล้วเคยเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรนอกจากที่เล่าให้ฟัง
อ่ะ
ผมก็ส่วนใหญ่พี่จูนไม่ค่อยเจอค่ะพี่จูนอาจจะโชคดีเลยไม่ค่อยได้เจออะไรมั้งพวกนี้คือ
ราบเรียบปลอดภัย
ใช่ราบเรียบ
อันเคยเห็นนะฮะว่าแบบบางครั้งแอร์หรือพนักงานต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบ
ค่ะ ค่ะ
สาธิตการใส่อุปกรณ์
ฉุกเฉิน
เป่าซ้ายเป่าขวา
ค่ะ
อะไรแบบสวมหัวอะไรอย่างนี้มากมายที่มีท่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องสวมให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยสวมให้เด็กค่ะ
ให้ปรึกใช่ถูกต้องเป๊ะมากๆค่ะเป๊ะมากเป๊ะมาก
โอ๊ยตายแล้วเก่งมาก นี่เห็นไหมแสดงว่าเคยดูแล้วเคยตั้งใจจำนะฮะเพราะฉะนั้น่ให้คุณจูนลองบอกว่าสอนน้องๆเขาทำบางท่าแบบ
ใช เอา
seat belt ใส่เข็มขัดนิรภัยอะไรแบบนี้ได้ไหม
ได้ งั้นเป็นท่าทางออกดีไหมคะถ้าทำประตูทางออกฉุกเฉินดีไหมคะดีไหมเอ่ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันดีไหมมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
โอเค
มาพร้อมครับยืนตรงและ เริ่มต้น
ทางออกฉุกเฉินบนเครื่องบินมีด้วยกันทั้งหมด8ทาง และไฟนำทางจะนำท่านออกสู่ทางออก ฉุกเฉินเก่งมากค่ะ
คนไหนทำสวยสุดคุณจูน
โอ้ยสวยทุกคนเลยตัดสินใจลำบากเลยให้ตัดสินใจอย่างนี้นะเนี่ยตัดสินใจลำบากงั้นตบมือตัวเองทุก
<laughs>
งั้นพี่อ่านเป็นคนตัดสิน
คนทำเก่งหมดเลย
ว้ายให้พี่อันตัดสินเหรอ
ว้าย <laughs>
พี่อันก็ว่าสวยทุกคนนะทรงผมก็สวยหน้าก็
งั้น
อืม
สวยเป็นแอร์ได้ทุกคน
ให้ตัดสินให้ คะแนนโหวตดีกว่าให้
โหให้คะแนนโหวต
ทั้งห้องคนมาให้คะแนนโหวตไหม
เขาบอกว่าให้คะแนนโหวตนะฮะให้คุณผู้ชมกดเข้ามาโหวตดีไหม
หมายเลขอะไรคะหมาย
ไม่ดี
<laughs> เอาไม่ด
เลขอะไรคะไม่ดีเหรอีคะ
งั้นเราก็ต้องบอกเลขที่ที่อยู่อะไรเลยบอกตามที่ว่า
อ๋อ
<laughs>
เข้ามากดโหวต
โอ้วันนี้นะฮะก็คงจะได้ความรู้กันน้องๆนี่ยังมีคำถามอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวจะบอกให้น้องๆนะฮะได้คุยกับแอร์โฮสเตสก็คือคุณจูนของเรากันต่อไปนะครับตามสบายนะคะ
ทำไมเรียกว่าคุณนะจ๊ะ
เราจะไปดูกันว่าห้องทำงานของแอร์จริงๆแล้วอยู่ตรงไหนดีไหมเอ่ยนี่ค่ะตรงนี้เห็นโล่งๆอยู่ตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการโหลดขึ้นมานะคะอันนี้คือเตาอบที่เราไว้อบอาหารนี่แหละค่ะคือห้องครัวตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เก็บของเป็นรถ cart ที่พี่จูนบอกไงคะไว้ใส่อาหารเวลาเสิร์ฟผู้โดยสารแต่นี่ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ
ออกมาดูเร็ว
นี่เป็นที่นั่งที่ลูกเรือไว้นั่งเวลาเครื่องขึ้น
หน่อยอยากนั่งเลยจะนั่ง
อ่า
กระโดด
อ่ะ
นี่คือ
เยี่ยวอยาก
ลองนั่งแล้วคาดเข็มขัดด้วยเร็วอ่ะใส่เข็มขัด
แล้วใส่เข็มขัดดูซิแล้วใส่เข็มขัด
ทำไมมัน
ใส่เข็มขัด
ดูซิ
ใส่อ่ะ
ไม่ได้นะคะขึ้นเครื่องต้องมีการละ
นี่เพื่อความปลอดภัย
แล้วทำไมเข็มขัดของลูกเรือมันไม่เหมือนเข็มขัดปกติอะคะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ
ทำไมมันไม่เหมือน
โอ้
ผมว่าเก้าอี้มันเล็ก
ใช่เพราะว่าเราต้องมีการปกป้องตัวเองเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องที่ตรงนี้มันเยอะถูกไหมคะเราต้องมีการป้องกันตัวเราก่อนนะคะ
แล้วทำไมมันรัดแน่นกว่าปกติ
อ่ะเราไม่เอาออกให้
ค่ะ
เอาออกไง
เย
อุ้ยเก่งม้าก
เก่งมา ก เอ๊ะมีเสียงอะไรข้างใน
ไม่สนใจ
ไม่ใช่
อะไรคะนี่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำในห้องน้ำมา ไปเลยจ้าเอ๋
ไอ้
เจ๊ชี้ชี้
แอบมาดูพี่อย่างเข้าห้องน้ำเหรอ
นี่มันยังใช้ได้จริงอยู่
ห้ามออกมานะ
นี่เป็นห้องน้ำจริงๆ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำอย่าตรงนี้เป็นสบู่ตรงนี้เป็นน้ำร้อนน้ำเย็น อย่าเดี๋ยวเปื้อนมือ แล้วนี่เอาไว้เช็ดมือเห็นไหม
อยากให้มันเปื้อน
ไว้
จะล้างมือ
ไม่เอาไม่เอาขอบคุณพี่จูนกันนะครับไหว้สวยๆ ให้เหมือนแอร์โฮสเตสที่เราอยากเป็น 1 2 3
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ที่วันนี้อุตส่าห์มาเยี่ยมชมเครื่องบินเป็นสถานที่ทำงานของพี่จูนเอง
อ่ะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรามีทุนการศึกษานะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้กับน้องๆของเรากันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นความฝันนะครับอีกหนึ่งความฝันที่ผมหวังครับว่าจะเป็นจริงขึ้นมาของเด็กไทยของเรานะครับ มากมายครับหลากหลายความฝันแบบนี้นะครับ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวบอกกันเข้ามาผ่านทางรายการของเราทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้คลิกไลค์นะครับอยากให้เราตามฝันใดบอกเข้ามาเลยนะฮะเราจะทำฝันนั้นให้ใกล้กับความเป็นจริงที่สุดผ่านรายการของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมเรื่องโหวต
อ๋อยังต้องโหวตก่อนใช่ไหมว่าใครทำสวยที่สุดเนาะโอเค เอาละครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามรายการตามฝันของเราได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ทางช่อง 5 8โมงเช้า 35 นาที เรามีนัดกัน หยุดเมื่อไหร่เจอกันเมื่อนั้น แล้วเรามาตามฝันไปพร้อม ๆ กัน วันนี้หมดเวลาแล้ว ลาคุณผู้ชมไปพร้อม ๆ กันเลยเลยเอาลาสวยๆลาสวยๆ 1 2 3 สวัสดีครับ
ถือว่าน้องๆเนี่ยนะคะโอเคทุกคนเลยค่ะเพราะทุกคนนะคะมีความฝันที่จะเป็นแอร์โฮสเตสอย่างเต็มที่เลยค่ะ ถือว่าทำได้ดีมากๆค่ะ คือว่าความฝันเป็นสิ่งสวยงามค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เดินตามความฝันของตัวเองนะคะ ถึงแม้บางทีความฝันอาจจะดูยากเกินไปนะคะ แต่ถ้าน้องมีความพยายามและความมุ่งมั่นนะคะพี่จูนเชื่อว่าอาชีพแอร์โฮสเตสไม่ได้ไกลเกินความฝันของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ตาขึ้นหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เย้ ความฝันเย้